เส้นเสียงที่ทุ้มหวานระคนโหยหวน ที่ผ่านการสะบัดคันชักเข้าออก พร้อมกับพรมนิ้วไปตามเส้นสายสองเส้น เมื่อหางม้าบนคันชักกับสายไหมฟั่นเสียดสีกัน ท่วงทำนองแห่งอารมณ์ที่ทั้งหวาน เศร้า ครื้นเครง หรือสนุกสนานจึงเกิดขึ้น ดังใจปรารถนาของศิลปินที่บรรเลง จนสามารถดังกังวานเข้าไปสถิตตรึงใจแก่ผู้ฟังอย่างมิรู้ลืม นี่คือมนต์เสน่ห์เฉพาะตัวของดนตรีไทย ที่ยากจะหาเครื่องดนตรีชิ้นใดในโลกมาเทียบเคียง แต่ภายใต้เสียงนั้นกลับซุกซ่อนเรื่องราว วิถีชีวิต และศาสตร์วิชาโบราณ มรดกของแผ่นดิน ภายใต้เครื่องสีประเภทสายที่เรียกว่าซออู้ สมุทรสงคราม จังหวัดที่เล็กที่สุดของประเทศ และได้ชื่อว่าเป็นเมืองสามน้ำ อันได้แก่น้ำเค็ม น้ำจืด และน้ำกร่อย โดยมีน้ำแม่กลองเป็นเส้นเลือดใหญ่ มีคลองน้อยใหญ่กว่า สามร้อย สาย เป็นดั่งเส้นเลือดฝอยที่โยงใหญ่วิถีชีวิตของคนกับน้ำ ในทางตรงข้าม การคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ชุมชนริมน้ำ ถิ่นฐานดั้งเดิมของชนที่นี่ ก็มิอาจต้านทานการไหลบ่าของกระแสคลื่นนิยม จากอาคันตุกะต่างถิ่นลงไปได้ แต่กระนั้นเมื่อลงลึกไปถึงจิตวิญญาณของลูกแม่กลอง ยิ่งลึกเท่าไหร่ ก็ย่อมจะเริ่มเผยให้เห็นถึงวิถีชีวิต รากเหง้าดั้งเดิม ที่ยังคงยืนหยัดอยู่บนวิถีเกษตรกรรม มรดกทางทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะมะพร้าว พืชเศรษฐกิจที่ไม่เพียงจะหล่อเลี้ยงผู้คนบนถิ่นฐานแห่งนี้เท่านั้นแต่ยังสะท้อนการคงอยู่ในวิถีโบราณดั้งเดิมของชนที่นี่ ให้เด่นชัดมากขึ้นด้วย ไม่เพียงเท่านั้น พืชมหัศจรรย์อย่างมะพร้าว ก็ยังรากลึกถึงจิตวิญญาณของชายผู้นี้ บุรุษซึ่งท่วงทำนองของชีวิต มีลมหายใจเข้าออกเป็นเสียงดนตรี และมีหัวใจที่ตั้งมั่นด้วยพันธกิจในการสืบสานแห่งศาสตร์วิชาโบราณของการทำซออู้มากกว่าค่อนชีวิต ท่ามกลางกระแสการค้อมหัวให้กับดนตรีสากลที่ไหลบ่ามาอีกซีกโลกหนึ่ง แต่เสียงซออู้ของบุรุษผู้นี้ก็ยังคงดังกังวานในความเงียบงัน แห่งการหลงลืมของยุคสมัยที่ผ่านพ้นกาลเวลามาช้านาน จนชาวบ้านต่างขนานนามและรู้จักกันดีในนามที่ว่าพญาซอ
สมญานามพญาซอเนี่ยถ้าคนที่มีความรู้เนี่ยจะรู้ว่าตำแหน่งพญาในแผ่นดินเนี่ยมันหมดไปตั้งนานแล้ว แต่ว่าที่มาเนี่ยคือสถาบันแห่งหนึ่ง เขาให้ผมเนี่ยทำซอไปไปไปจำหน่ายเขาอะ พอถึงเวลาแล้วเขาต้องการไอ้เอกสาร เกี่ยวกับเรื่อง ที่มัน ถูกต้องตามหลักการของเขาก็คือทะเบียนพาณิชย์หรือว่าอาจจะเป็นทะเบียนการค้าอะไรเนี่ยผมก็จำเป็นที่ต้องไปจดทะเบียนการค้า พอมาถึงจดทะเบียนการค้าจะตั้งชื่ออะไรดีเอาสมพรการช่างดีไหม เอาถอยซอ กระจอกซอ หรือว่า พื้นบ้านดุริยาง อะไรเงี้ยมันรู้สึกเชยนึกไปนึกมามันก็จะมีไอ้ตำนานเกี่ยวกับการดูลักษณะมะพร้าวซอเช่นซอแกง ซอพลซอพญาพญาซอ เอาชื่อนี้แหละพญาซอเนี่ยมันน่าจะดีที่สุดแล้วก็หลายคนอาจจะคาดหวังว่าถ้าเป็นพญาซอแล้วมันคงจะเก่งต้องวิเศษเป็นเลิศที่สุดในแผ่นดินไม่ใช่เข้าใจผิดทั้งหมดมันแค่ชื่อใบทะเบียนพาณิชย์และคุณก็เข้าใจผิดกันไปเอง เท่านั้นเอง แค่คนธรรมดาสามัญกินข้าวแกงเดินถนน เป็นคนลุ่มน้ำแม่กลองตอนปลายที่มี งานอดิเรกการทำซอเป็นชีวิตจิตใจ เท่านั้นเองครับ
ซออู้ที่ช่างทำอยู่นี้ ถือได้ว่าเป็นเครื่องดนตรีชนิดสีประเภทเครื่องสาย กล่องเสียงทำด้วยกะลามะพร้าวชนิดพิเศษ ขึ้นหน้าด้วยหนังลูกวัวหรือหนังแพะ มีช่องเสียงซึ่งสลักด้วยลายไทยอย่างวิจิตรบรรจง มีคันทวนทำด้วยไม้เนื้อแข็ง กลึงกลมตลอดปลาย ตอนบนมีลูกบิดสำหรับขึงสายไหมฟั่นสองเส้น มีคันชักที่ยึดขึงเรียงร้อยด้วยหางม้า มักนิยมบรรเลงร่วมประกอบกับวงเครื่องสาย วงมโหรี และวงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ จนอาจกล่าวได้ว่าไม่เพียงซออู้จะเข้าไปอยู่ในทุกๆบริบทของดนตรีไทยเท่านั้น แต่รูปแบบและอัตลักษณ์สำคัญ ที่แม้จะก้าวเข้าสู่ยุคแห่งอุตสาหกรรมเครื่องดนตรีไฟฟ้า ซออู้ก็ยังคงรักษารูปลักษณ์และวิถีชีวิตของคนกับธรรมชาติได้อย่างเหนียวแน่น
กว่าจะมาเป็นซออู้สักหนึ่งคัน ถ้าถามปัจจุบันเนี่ยผมเนี่ยไม่ยากแล้วแต่ผมจะเล่าว่าต้องทำอะไรบ้างหนึ่งจะต้องรู้จักต้นมะพร้าวซอว่าต้นนั้นมีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์มะพร้าวซอที่ดีเลิศไหม ในส่วนที่สองคุณจะต้องมีความสัมพันธ์กับคนขึ้นมะพร้าว เนื่องจากว่า ครอบครัวจะไม่อนุญาตให้ตัวเองเนี่ยปีนขึ้นไปขึ้นไปเองเพราะว่ามีคนตกจากต้นมะพร้าวตายมาหลายคนพิการก็หลายคนในส่วนที่สองเมื่อได้มะพร้าวไปแล้วเนี่ยก็ต้องมีทักษะในในความเป็นช่างต้องรู้ว่าทำยังไงถึงจะเปิด เปลือกออกมาโดยที่กะลาไม่เกิดความเสียหาย ต้องตัดหน้ากะลาต้องทำยังไงที่เมื่อเวลาเราระเบิด ตาน้ำออกมาแล้วกะลามะพร้าวซึ่งมันมีแรงกดดันภายในภายนอกมากเนี่ยไม่ระเบิด อีกส่วนหนึ่ง ก็คือต้องมีความรู้เรื่องดนตรีเรื่องซอว่าเสียงที่ดีที่เป็นที่ต้องการที่เป็นที่ต้องนิยมของแต่ละสำนักของแต่ละคอของแต่ละคนแต่ละภาคหรือว่าความชื่นชอบมันมีอยู่กี่เกรด คนต้องการแบบไหนและอะไรคือซอที่ดี ความรู้ที่จะต้องรู้ว่า ทักษะทางเสียงเนี่ย แม่นเสียงขนาดว่าไม่ต้องใช้เครื่องมือเทคโนโลยีเหมือนคนอื่น สามารถจะตั้งเสียงได้และจูนเสียงได้และรู้ว่าเนี่ยระดับเนี้ยมันเกิดความไพเราะต่อไปไปทักษะในศาสตร์ในเรื่องการเขียนลาย ต้องเรียนรู้ว่าลายไทยเนี่ยเบื้องต้นมันเป็นยังไงมาจากไหนมาจากต้นเถาไม้พันธุ์พืชต้นไม้ดอกไม้อะไรเนี่ยต้องจินตนาการตามให้ได้แล้วก็ต้องรู้จักสกุลช่างเพชรบุรีสกุลช่างอยุธยารู้จักวัดสวยๆ ต้องท่องเที่ยวไปต้องเรียนรู้ไปเพราะว่าในสถาบันการศึกษาอาจจะไม่มีใครมีเวลาที่จะมาสอนเรื่องพวกนี้ได้เราก็ต้องเก็บสะสมความรู้แล้วก็มองลวดลายให้ออกว่าเนี่ยมาจากไหนเกิดยังไงต้นยังไงแล้วทำไมจึงเป็นอย่างนี้
ที่ต้องให้ความสำคัญกับมะพร้าว ใช่ว่าเป็นเพียงวัสดุที่บ่งบอกอัตลักษณ์ของซอเท่านั้น แต่ยังหมายรวมถึงการได้มาของเสียงชั้นเลิศที่ธรรมชาติได้ซุกซ่อนความลับภายใต้จุดด้อยที่ไม่อาจออกดอกหวังผลกำไรในฐานะผลิตผลทางการเกษตรในตลาดโลกอย่างทุกวันนี้ แต่นั่นก็อาจจะไม่สำคัญเท่ากับการได้อนุรักษ์และคงไว้ซึ่งมะพร้าวพันธุ์โบราณที่พิเศษและแตกต่างจากมะพร้าวโดยทั่วไป หรือที่ช่างเรียกโดยรวมว่ามะพร้าวซอ มะพร้าวชั้นเลิศที่เหล่าบรรดาช่างทำซอต่างเสาะแสวงหา เพื่อให้ได้มาซึ่งวัสดุชั้นดีในการทำซอนั่นเอง แต่กระนั้นการได้มาก็ต้องเดิมพันกันด้วยชีวิต ของคนที่จะต้องปีนเก็บลูกมะพร้าว โดยมีความสูงเป็นประการด่านสำคัญ ที่แม้ประมาทเพียงเสี้ยววินาที นั่นอาจหมายถึงชีวิตของคนที่ปีนเก็บก็เป็นได้ ฉะนั้นจึงต้องอาศัยทักษะของคนกับธรรมชาติ ที่จะต้องยึดโยงเป็นหนึ่งเดียว ก่อนที่จะนำผลมะพร้าวลงมาอย่างละมุนละม่อม ดุจไข่ในหิน ไม่ให้แตกและช้ำ เพื่อที่จะได้มาซึ่งมะพร้าวชั้นดีอย่างที่ช่างต้องการนั่นเอง
มดดำเข้าตาก็มองไม่เห็นนะเจอโอ้บ่อยเลยประจำเลย มดแดงมดแดงยังไม่กลัว มดดำกลัว
เป็นยังไงมดดำเป็นยังไง
มันมดดำคือเข้าตามองไม่เห็น ถ้าไม่ทนไม่ได้ล่วงมาเรียบร้อยแล้วก็ลมถ้าลมแรงๆก็ขึ้นไม่ได้ พอหน้าพอหน้ามีหน้าฝนมีลมมีอะไรก็ ลมแรง
แล้วคิดยังไงยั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 งต้องปีนอยู่อะ
มาอาชีพครับอาชีพ อาชีพขึ้นมะพร้าวนะ ก็ต้องขึ้น ต่อไปไม่มีแล้วรุ่นรุ่นหลังไม่มีแล้ว ไม่มีใครขึ้นนะที่ใช้สร้อยใช้ตะขอดึงชัก มันสู้ปีนไม่ได้ปีนไวฟ้าเรารู้ด้วยรู้ช่องรู้รู้อันไหนไหนได้ที่สร้อยที่ไม่รู้อะบาง บางทีไม่รู้อันไหนได้ทีก็ชักพลาด ไม่ได้เป็นเท้าอ่อน โอ้เหลือน้อยแล้ว ไม่มีจะไม่มีแล้วด้วยแล้วก็ปลดเกษียณไปเยอะแล้ว ไม่ไหวอะแบบว่า ขึ้นไม่ไหวก็เลิกอะ
เพราะอะไร
ก็ทำงานปีว่าหมดกำลังไม่พออะ แข้งขากำลัง
แต่การจะทำให้มะพร้าวชั้นดีมาเป็นซอชั้นเลิศได้นั้น ก่อนอื่นก็ต้องทำการปอกเปลือกที่ทั้งแข็งและหนา ด้วยเครื่องปอกมะพร้าว อันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่มีลักษณะคล้ายคีมตัดลวดขนาดใหญ่ ปักและกางออกจากกันบนผิวของมะพร้าว เพื่อที่จะแยกเปลือกและกะลาออกจากกัน ไม่นานภายใต้เปลือกที่หนาและแข็ง ก็เริ่มเผยให้เห็นกะลาที่มีความพิเศษและแตกต่างจากกะลามะพร้าวโดยทั่วไปทันที
ใช่ไหมปะ
มะพร้าวซอลักษณะที่ดีเนี่ยการที่จะเป็นมะพร้าวซอได้เนี่ยต้องมีรูปทรงสามเหลี่ยมโดยรอบนะครับในรูปทรงสามเหลี่ยมนั้น ด้านสาแหลกเนี่ยจะมีสามปุ่มหนึ่งสองและก็สามมันจะเป็นปุ่มเป็นภูแล้วก็ปุ่มภูพวกนี้นะทางทักษะดนตรีหรือฟิสิกส์ทางเสียงเนี่ย มันจะทำให้ เกิดการสั่นสะเทือนและเสียงที่รวมออกมาเนี่ยเป็นเสียงที่กลมกล่อม เป็นที่ปรารถนาของนักดนตรีทั้งหลายที่นิยมสีซออู้เดิมทีเนี่ย ชนชาติที่ทำซอเริ่มแรกนี่ก็คือจีนต่อมาการเดินทางเส้นทางทางแพรไหมมันก็ทำให้คนไทยแล้วก็ภูมิภาคอื่นเนี่ยเรียนรู้แต่ว่าเป็นโชคดีของคน ชาวอัมพวาหรือชาวจังหวัดสมุทรสงครามที่มีสายพันธุ์มะพร้าวที่ลักษณะดีแล้วลองทำดูปรากฏว่าเสียงเป็นที่ถูกใจของคนชาวสยาม สยามประเทศก็เลยมีซออู้มาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางจนกระทั่งถึงรัตนโกสินทร์ตอนนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องการสั่งสมเป็นการทดสอบการทดลองแล้วก็ มันเป็นการประมวลความคิดความรู้ความรู้สึก ในการเสพเสียงดนตรีจนกระทั่งมันลงตัวแบบนี้ ในระหว่างที่ผมปอกมะพร้าวเนี่ยผมก็ภาวนาว่าขอให้มันได้ลูกที่สวยขอให้มันเป็นลูกที่งดงามแล้วก็มีคุณค่าแก่แผ่นดิน ก็ได้แต่ภาวนาแล้วก็ ประคับประคองมันเพราะว่าถ้าเราทำพลาดเรารุนแรงไปมันอาจจะแตกแล้วก็ มีความเสียหายได้กับ